มันยังไม่หมด
โอ้
โอ้มันวิ
ลองหมดลองเลย
อันนี้วันนี้วะพี่หรือต้อง อุทยานลีโน
เข้าเสียงบินปลอมอยู่
อ่า
เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะเลย เป็นหมูไป
โอ้ยใจคู่มันเนี่ย ไม่รุนแรงเลยคืนนอนมิ้นก็อยู่มิ้นวันอยู่เหมือนกันนี่
ปลาไปได้ละ แต่เดี๋ยวมันหลงเม็ดหล่นจนนะมันหงเม็ดไปสั่งเรือเลย
อืม
มาช่วยมายังอยู่ตาโนโนโมสิบเอ็ดรวมเปิดเมือง
กินเม็ดจึงแก่แล้ว ที่ต่ำไปได้
อ๋อ
ซึ่งเล็ก นี่มา เหมือนก้อนงานแล้วค่อยติดเลยว่ารื่นก้าวมาเลย
อืม
โบ
เออน้องก็จับแล้วนะ
ไม่รู้โบไหนมาปากันได้อารมณ์หมดกัน
แล้วแล้ว เราอยู่ไหน
โกรธจ้ะวะ
ฮะ
ผมหมาย ใช่
อ๋อกลัวตัว
เราเนี่ยมันในตรงตรงเนี้ยนึงก็มายีก็มาเล่ก็โบว่าโบหนูรักเลยน้อยนะ
ไหนมาโดนแป้งเราอ้วนนะ อีแกอยู่ตรงนี้ไงเดี๋ยวตีแป้งหรืองานอะไรแต่
ไม่รู้ไม่ก็เลิกงานแล้วมึง
เริ่มเริ่มมันคือนั่นเริ่มอาการแทบมูกแทบตาไปนั่นนะ
ไป
เจ็บตาโมกันไม่เจอกับเจ็บตาแต่กัดกัดโม
ไปนั่น
ต่อ
โม
รอนอนดมอยู่ทั้งคืน
นั่นแน่นอนลมหนังอื่นปั้งมันก็ก็มกต้านเหมือนกันนั้น
ลมมันพัดเลย
บางที่ไหวเลยเป็นไม้นี่
ลมเงียบเลยตอนกลางคืนนั้น
ว่าจะยกขึ้นจะดงบางทีว่ากลางวันก็เหมือน
ลมไม่ค่อยพัด
ไอ้ได้เป็นไม้เวลามันเดี๋ยววนไปวนมาลง
ไม่เลยคืนมิ้นมิ้นนอนไม่รับกันเนี่ยเดี๋ยวว่านอนไม่รับเดี๋ยวว่าตัวมิ้นไม้บ้ามีเมียขี่รถจ้างกันมา
ไอ้วันนี้ไล่รถเลยแต่มันไม้กัน
กลัวกลัวไหมแล้ว เมื่อเราจะลมม้วนปัดไปถึงบ้านกลัว
กลัวเหมือนเปิดเผยแต่ว่าลมโน่นตีมาแต่ว่าตาโน่ก็เขามันมัน
รู้ ไม่ยายออกจากบ้านอยู่ตาตาปล่อยเดี๋ยวลาม
ติดอยู่กันเลยตกบ้านไง
มีเชื่อเป้เลยกลางบ้านกับเหมือนยาด้วยเอง
มันมีอยู่บางจุดเหมือนกัน
อืม
เนี่ยกลัวอย่างแย่งกันเลยกลัวเที่ยวโน่นมันจุด ไม่รู้ก็จุดมาแต่ไหนอันแต่ว่า